โดดเด่นมากดวงชะตาราศีพิจิก เกณฑ์ดวงชะตาของท่าน ในช่วงวันที่ สิบห้า มกราคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมนี้ ดวงท่านจะเด่นจะดังจะปังเหนือใคร สวัสดีครับคุณผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านครับ วันนี้ช่องคิดดี มีพลังบวก Channel มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอเช่นเคย ก่อนอื่นเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ สำหรับดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในช่วงครึ่งเดือนหลัง ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนั้น ถือว่าดวงชะตาของท่าน ได้รับอิทธิพลจากดาวใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวอังคาร ดาวศุกร์ และดาวพระเกตุ ต่างก็ทำคุณให้ช่วงครึ่งเดือนหลังนั้น หลายสิ่งหลายอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลง บางอย่างนั้นก็เข้ามาแบบที่ท่านตั้งตัวไม่ทัน และบางอย่างก็จะห่างหายออกจากชีวิตท่าน อย่างที่ท่านไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวเลยก็ว่าได้ และสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่าน ในช่วงครึ่งเดือนหลัง ชาวราศีพิจิก ตัวท่านนั้นจะพบเจอกับบางสิ่งบางอย่าง ที่เกิดความรีบร้อนรีบเร่ง ชาวราศีพิจิกตัวท่าน จะมีธุระแบบด่วน แบบไม่ได้ตั้งตัว ไม่ได้เตรียมความพร้อมมาก่อน และตัวท่านดูเหมือนว่าในช่วงครึ่งหลังนี้ ท่านจะมีการวางแผน จะมีแผนงานที่ท่านนั้น จะต้องมีการเดินทาง มีการสัญจรไปมาบ่อยครั้ง มากกว่าในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา และสิ่งที่จะตามมานั่นก็คือ ชาวราศีพิจิกตัวท่าน จะมีค่าใช้จ่ายในส่วนต่างๆ ในส่วนของการเดินทาง ซึ่งในช่วงครึ่งหลังนี้ หรือเรียกได้ว่าเป็นช่วงซับร้อน ก็คงจะไม่ผิดนัก ท่านจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นหลายอย่าง ชาวราศีพิจิก ท่านจะต้องระมัดระวังในคำพูดของตนเอง อาจจะไปรับปาก อาจจะไปนัดกับใคร แต่ก็ขอให้ระวัง บางประการจะทำให้ชาวราศีพิจิกนั้น ต้องผิดคำพูด และในช่วงครึ่งเดือนหลัง จะมีคนเข้ามาให้ชาวราศีพิจิกนั้น มีความห่วงใย มีความคิดถึง และก็จะมีคนเข้ามาทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นรู้สึกโกรธแค้นขุ่นเคืองใจ ก็จะมีปรากฏขึ้นให้เห็นได้เช่นกัน แต่เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ไม่ได้บ่งบอกว่าชาวราศีพิจิกดวงตก แต่ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนั้น ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี สิ่งที่กล่าวมาข้างต้นนั้น ถือว่าเป็นมรสุมที่จะเข้ามาในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ในช่วงระยะเวลาที่จะทำให้ท่านนั้น พบเจอกับบททดสอบ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้น ถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยที่จะเกิดขึ้นกับท่าน เรื่องดีๆ เรื่องใหญ่ๆนั้นจะเกิดขึ้นตามมาอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่มีคนพร้อมจะสนับสนุนท่าน หรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะได้รับโอกาสจากจังหวะชีวิตที่ดี ที่เกี่ยวกับการเงิน เกี่ยวกับโชคลาภ ต้องบอกว่าในเดือนมกราคม หรือในช่วงครึ่งหลังเดือนนี้เป็นต้นไป ชาวราศีพิจิก ท่านจะพบเจอกับสิ่งที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลง แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้ท่านนั้นก้าวไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนสำหรับดวงการงานของชาวราศีพิจิก ในช่วงกลางเดือนมกราคมไปจนถึงสิ้นเดือนมกราคมนั้น ดูเหมือนว่าดวงของท่านเกี่ยวกับการงานนั้น ท่านจะผ่านช่วงระยะเวลาที่เลวร้าย ระยะเวลาที่ลำบากมาแล้ว ถัดจากนี้ไปดูเหมือนว่าดวงชะตาของท่าน ด้านการงานนั้นดีแทบจะทุกด้าน ยิ่งการงานด้วยแล้วนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะสะดวกสบายกว่าในช่วงที่ผ่านมาเป็นอย่างมาก งานประจำของชาวราศีพิจิกนั้น ดูเหมือนจะเริ่มมีความมั่นคงมากขึ้น ชาวราศีพิจิก ต่อจากนี้ไป ท่านจะมีส่วนร่วมกับงานสำคัญสำคัญ โปรเจกต์โครงการใหญ่ๆ ทุกอย่างที่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนั้น จะมีชาวราศีพิจิก เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเสมอ สำหรับตอนนี้ชาวราศีพิจิก ดูเหมือนท่านจะถูกผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ จากคนที่ให้โอกาสท่าน ผลักดันให้ท่านนั้นเข้าไปสู่ความก้าวหน้า ทั้งด้านการงาน ตำแหน่งสำคัญสำคัญ โอกาสพิเศษจะวิ่งเข้าหาชาวราศีพิจิก มากกว่าในช่วงที่ผ่านมา หรือจากที่ในอดีต ท่านไม่เคยพบเจอโอกาสนี้มาเลย ซึ่งต่อแต่นี้ไปชาวราศีพิจิก ตัวท่านจะพบเจอกับเรื่องราวแปลกใหม่ เป็นสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ท้าทายเข้ามาหาตัวท่านในช่วงถัดจากนี้ไป และชาวราศีพิจิกท่านใดที่ตัวท่านนั้นกำลังมองหาอาชีพเสริม มองหางานพิเศษ ก็ถือว่าในช่วงเวลาถัดจากนี้ไป ค่อนข้างที่จะเหมาะสมด้วยประการทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับยุคสมัยใหม่ งานออนไลน์ ซึ่งจะเข้ามามีบทบาทกับชาวราศีพิจิกในตอนนี้เป็นอย่างมาก ลักษณะเด่นของชาวราศีพิจิกก็คือ ตัวท่านนั้นมีการเรียนรู้ได้ว่องไว ฉลาด และตัวท่านนั้นมีไหวพริบที่ดี ท่านมีทักษะการพูด และมีทักษะในความคิดที่ถือว่าเก่งอย่างมาก มีเกณฑ์ที่ชาวราศีพิจิกในช่วงถัดจากนี้ไป ท่านจะมองเห็นโอกาสดีๆเกี่ยวกับการงาน หยิบจับอะไรก็ดูเหมือนท่านจะสำเร็จ เงินทองจะไหลมาเทมาหาชาวราศีพิจิก แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของท่าน ความเพียรมานะพยายาม หากชาวราศีพิจิกเต็มที่กับงานที่ทำ ท่านจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน และสำหรับการเงินของชาวราศีพิจิก ในช่วงกลางเดือนมกราคมเป็นต้นไปนั้น ต้องบอกกันเลยว่า ชาวราศีพิจิก การเงินของท่านนั้นถือว่าไม่ธรรมดาอย่างมาก เปิดศักราชมา เปิดเดือนใหม่นี้ถือว่าการเงินของท่านนั้นค่อนข้างที่จะแน่น ค่อนข้างที่จะแข็ง การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น กับการเงินของชาวราศีพิจิกนั้น ค่อนข้างที่จะมีเรื่องเกี่ยวโยงกับการงาน งานที่ท่านทำอยู่ที่เป็นงานประจำ ดูเหมือนจะมีความมั่นคงเกิดขึ้น จะเป็นการวางแผนแนวทาง วางแบบแผนที่ดีของการเงิน ในระยะเวลาที่เกิดขึ้นในอนาคตได้ ชาวราศีพิจิก ตัวท่านนั้น นอกจากงานหลัก งานเสริม ที่จะออกดอกออกผล จะเริ่มมีความมั่นคงขึ้นเรื่อยๆ ทุกอย่างจะส่งสัญญาณทางด้านการเงินในรูปแบบที่ดี และในอนาคต ชาวราศีพิจิก ตัวท่านนั้น ยังคงมีโอกาสที่จะได้โชคใหญ่ มีโอกาสที่พบเจอกับลาภลอย ที่จะทำให้ท่านนั้นมีเงินพิเศษ มีเงินส้มหล่น เป็นเงินก้อน ที่ชาวราศีพิจิกจะได้รับอีกช่องทางหนึ่ง ท่านจะสามารถตั้งหลักปักฐาน สร้างเนื้อสร้างตัว มีเงินทุน ก็ต้องบอกได้เลยว่าตอนนี้ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนั้น เรียกเงินเรียกทองดีนักแล การต่อรอง การพูดคุยเจรจาต่างๆที่เกี่ยวกับผลประโยชน์นั้น เกี่ยวกับการทำสัญญาต่างๆนั้น เรื่องเงินเรื่องทอง ชาวราศีพิจิก ท่านจะไม่เป็นฝ่ายเสียเปรียบ ท่านจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดี เป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้น ที่เกี่ยวข้องกับการเงิน สำหรับเรื่องความรักของชาวราศีพิจิก ในช่วงกลางเดือนมกราคมไปจนถึงสิ้นเดือนมกราคมนั้น ชาวราศีพิจิก มีโอกาส มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะมีการโต้เถียงกับคนรัก ไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยา เป็นปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นนั้น ส่วนใหญ่ขอโฟกัสไปที่บุคคลที่สาม ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัว หรือแม้แต่ญาติพี่น้อง ลุงป้าน้าอา ซึ่งบุคคลที่สามนี้จะนำปัญหาจะสร้างความเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นการขอหยิบยืมสิ่งของ ทรัพย์สิน หรือของมีค่าต่างๆ รวมไปถึงบุคคลที่สามเขาจะนำความเดือดร้อนทางด้านการเงินมาให้ชาวราศีพิจิก ระหว่างสามีภรรยา ต้องเข้าไปช่วย ต้องเข้าไปมีส่วนรับผิดชอบ หรือรวมไปถึงการมีความลับต่อกัน การแอบช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยา ขอให้ท่านระมัดระวังในข้อนี้ มีโอกาส มีเกณฑ์ที่ท่านจะผิดอกผิดใจจากปัญหาของคนอื่น ปัญหาของคนนอกครอบครัว จะทำให้ตัวท่านและสามีภรรยานั้นเกิดปัญหาผิดอกผิดใจกันได้ ขอให้ท่านระมัดระวังปัญหาในจุดนี้เอาไว้ให้ดี สำหรับคำทำนายดวงชะตาชาวราศีพิจิก ในช่วงกลางเดือนมกราคม ไปจนถึงสิ้นเดือนมกราคมนี้ ในช่วงระยะเวลานี้ ชาวราศีพิจิก ตัวท่านนั้นจะมีดีทั้งด้านการงานและการเงิน ก็ถือว่าการงานการเงินนั้นจะไปในทิศทางที่ดีเลยทีเดียว และมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จสูงมาก ถึงแม้ว่าท่านนั้นจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างให้ท่านต้องระวัง ให้ท่านต้องแก้ไขบ้างก็ตาม แต่ทั้งหมดนี้ท่านก็สามารถแก้ไขและผ่านพ้นได้อย่างแน่นอน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องคิดดี มีพลังบวก Channel เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าหากคุณผู้ฟังยังยึดมั่นและเชื่อมั่นในการทำความดี สิ่งดีๆ ย่อมจะเกิดขึ้นกับคุณผู้ฟังอย่างแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ สาธุ สาธุ